ทั่วไทยที่ไหนก็มีมะลิ
นี่วันนี้แวะมาชิมกล้วยทอดของคุณป้านะแถวเกียรติกายตรงข้ามสวนสาธารณะเขาบอกอร่อยมาก โอ้โห กรอบมากเลยอ่ะ ป้า
คะ
นี่สูตรอะไรดีมีใครช่วยทอดทำไมกล้วยกรอบขนาดนี้
ค่ะมีพระเจ้าช่วยค่ะ
พระเจ้าช่วยกล้วยทอดอืมแต่กินไปกินมาแล้วมีมีน้ำเนิ้มกาแฟกาแฟไหมป้า
มีค่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ตรงข้างหน้านี่ค่ะ
อ๋อตรงนี้เดินไปสิบเก้าเนี่ยเหรอ
ค่ะค่ะเดินไปประมาณสิบเก้าค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมไปซื้อกาแฟเดี๋ยวสั่งไว้ก่อนถุงนึงนะป้านะ
ค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับอ้าวร้านพี่เก๋กาแฟนี่เองเกียรติกายต้องร้านนี้เลยคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เมื่อกี้ไปกินร้านพระเจ้าช่วยกล้วยทอดมาของป้าติดคอมาอยากได้กาแฟเย็นสักแก้วหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ พี่ตี๋อ้วนไม่ได้แวะมาร้านนี้ตั้งนานแล้วนะคะ
ใช่แหมไม่ต้องน้อยใจก็ไปชิมร้านโน้นร้านนี้ชิมหลายร้านเต็มไปหมดเลย
ร้านอื่นหรือร้านนี้ก็ชงตามสูตรเป๊ะเหมือนกันทุกร้านถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้อะค่ะ
อร่อยเหมือนกัน
อร่อยเหมือนกันหมด
โอ้อร่อยเหมือนกันเออแล้วนี่ขายมานานคืนทุนยังอ่ะ
คืนทุนมาตั้งนานแล้วอะค่ะ
โอ้ดีมากเลยถ้างั้นเอากาแฟเย็นแก้วหนึ่งนะ
ได้เลยค่ะ
ครั้งก่อนมาไม่ได้ชิม อ้าวถ้าเกิดผ่านมาแถวเกียรติกายนะครับแวะมาดื่มกาแฟได้ร้านพี่เก๋อยู่ตรงไหนจ๊ะ
สี่แยกเกียรติกายอะค่ะ
สี่แยกเกียรติกายเลยนะวันนี้ผมก็มีกระเช้านมตามะลิมอบให้ค้าง่ายขายคล่องเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สนใจธุรกิจรถเข็นกาแฟโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยนมข้นหวานตรามะลิขาวข้นหวานมัน วันนี้กวนบริษัทประกันแห่งหนึ่งเขียนจดหมายมาเดี๋ยวเรามาดูซิว่าน้องๆเหล่านี้ที่เป็น call center เนี่ยเขาอยากกินอะไรกันบ้าง
วันเกิดทั้งทีอ่ะเลี้ยงแค่เค้กก้อนเดียวเนี่ยเหรอไปกินชาบูหม้อไฟดีกว่าเอาแบบหรูๆอ่ะ
อยากไปกินชาบูกระดาษอะที่มันแบบแปลกๆอะ
กินไอ้อยากกินเป็นโตชุดใหญ่อะใหญ่อะ
ที่พูดพูดวันเนี่ยมีเงินจ่ายกันหรือเปล่าเนี่ย
เรื่องนี้ไม่มีปัญหาหรอกเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองฉันมีเสี่ยเดี๋ยวฉันโทรหาเสี่ยก่อนนะ
แน่เหรอ จริงอ่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อ
ฮัลโหลค่ะเสี่ย
ฮัลโหลโทรหาเสียเฮ้ยให้พี่เป็นเสียเลยเหรอโอเคมาทั้งกวนเลยใช่ไหมได้เดี๋ยวจัดให้เพราะวันนี้มีร้านนี้เลยรีบมานะโอเค คุณผู้ชมครับกวนโทรมาแล้วฮะแหมให้เราเป็นเสียซะด้วยเดี๋ยววันนี้นะครับเลี้ยงกันเลยนะครับทั้งกวนนะฮะที่ร้านคาโกะโนยะครับไปดูว่ามีอะไรน่ารับประทานกันบ้าง
โอ้ยอยากกินแบบนี้ต้องร้านนี้เลยคาโกะโนยะจัดให้เมนูอะไรไปดูรับประกันความอร่อยคัตสึโทจิไก่สกิมัตสึ คุโรบตะสุกิยากิ อุด้งเทมปุระ นิกิริเซ็ตคามินาเบะเนื้อ คามินาเบะคุโรบุตะ เทปันยากิเนื้อ และชุดบุฟเฟ่คาโกะโนยะ รวมไปถึงซาชิมิ <laughs> เป็นไงล่ะ สมใจเลย อันนี้รับประกันนะน้อง
เอาละครับแหมโทรมาหาผมบอกว่าผมเป็นเสี่ยใช่ไหมคุณชมพู่เธอก็อุปมาอุปไมยอะไรอย่างเงี้ยแหละครับจริงๆแล้วเป็นวันเกิดใช่ไหมฮะ เลี้ยงเยอะไหมครับที่ออฟฟิศ เค้กก้อนเดียวเห็นบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นอาชีพ call center หมดเลยแสดงว่ารับโทรศัพท์ไม่มีใครเห็นหน้าเลยใช่ไหมฮะ วันนี้ได้ออกทีวีเต็มๆเลยดีใจไหม เรามา happy birthday ให้เธอหน่อยแล้วกันสวมรอยพอดีเลยนะฮะพร้อมไหมอ้าว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you คุณผู้ชมคงจะได้เห็นเลยนะครับว่ามีอะไรให้รับประทานกันบ้างนะฮะจากตัวอย่างของอาหารของร้านคาโกโนยะนะครับที่สำคัญเนี่ยมาทานกันได้บุฟเฟ่ต์เนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่สามร้อยกว่าบาทไปจนถึงแพงสุดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นเองนะฮะพร้อมยัง พร้อมหนึ่ง สอง สามสุโขยลุย คุณผู้ชมครับวันนี้คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะฮะเพราะว่าทุกคนดูท่าทางจะมีความสุขไม่คุยกับผมเลยใช่ไหม อร่อยไหม ก็ดีใจนะครับที่ทำให้ชาว call center มีความสุขแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะฮะชาว call center เหล่านี้ไม่ใช่ชาว call center ที่หลอกลวงชาวบ้านนะฮะเขาอยู่บริษัทที่แท้จริงนะฮะบริษัทประกันภัยแห่งหนึ่งนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการกับเราอร่อยไหม มาอีกไหม ไม่มีใครปฏิเสธเลยนะใครอยากมาแบบก๊วนนี่นะฮะเขียนจดหมายถ่ายรูปกับนมตามะลินะครับเดี๋ยวไปดูกติกาที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์นะครับคุณผู้ชมกดไลค์ในแฟนเพจตี๋อ้วนวักชวนหิวนะครับเผื่อจะมีกิจกรรมดีๆให้คุณได้ร่วมสนุกและได้มาร่วมสนุกแบบนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องอิจฉาก๊วนนะครับแวะมาทานได้คาโกโนยะนะครับอยู่ทองหล่อมาร์เก็ตเพลสตรงนี้นี่เองนะครับวันนี้พวกเราทานไปแล้วเป็นไงอร่อยไหม สุโค่ยไหม อ่าก็แวะมาทานได้นะครับเห็นบอกว่ามีอะไรพิเศษจะบอกคนดูด้วย
อ๋อก็เชิญเชิญอร่อยได้นะครับที่นี่นะครับสาขา Marketplace ทองหล่อนะครับแล้วก็เรามีสาขาสองที่เมกะบางนานะครับงั้นก็ขอเชิญเหมือนกันครับ
ครับ อ่ามาได้นะครับคาโกโนยะนะครับวันนี้ผมก็มีกระเช้านมตามะลิมอบแทนคำขอบคุณด้วยนะครับที่สำคัญเราต้องขอขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขาวข้นหวานมันเอ
โอกาสดีๆ ของผู้มีก๊วน ชวนกันมาทั้งแก๊ง จะก๊วนคนสวย ก๊วนคนอ้วน เจ้านายลูกน้องเพื่อนพ้องครอบครัว มาอิ่มยกก๊วนด้วยกัน เพียงส่งรูปก๊วนของคุณ ถ่ายคู่กับนมตรามะลิตามที่อยู่นี้ แล้วมาอิ่มยกก๊วนกันนะครับ ร่วมสนับสนุนโดย เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบเอ็ด เดือน ธนาคารออมสิน โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า Quality Express ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ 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 เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะแบ็คโฮน้ำส้มสายชูตรา คิว พี
ทางเราก็ต้องขอขอบคุณทางช่องห้านะคะที่มีรายการดีๆมาให้เราแบบนี้นะคะ